สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับบ่าวปัญญาอีกเช่นเคยครับ กับบ่าวปัญญาคนเมืองร้อยเกินนะครับผม อยู่ที่ช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับ โอ้ สุดยอดพี่น้อง แดดยามเช้ายังสิพิลึกพิลั่นเลยครับ โอ้ เป็นไงเนาะพี่น้องทางบ้านเฮา ฮ้อนคือจั่งบ่าวปัญญาบ่ครับ โพดโพครับ นี่ก็มาตัดหญ้าครับ เบิ่งแหน่ หญ้าขึ้นฮกอีกแล้วครับ นี่ บ่าวปัญญามาตัดหญ้าครับ สวนกล้วยนะครับ พี่น้อง ฮกคัก กล้วย อยู่สวนกล้วยคือเก่านี่แหละครับผม พี่น้อง มาตัดหญ้าครับ โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่นะครับ หญ้าขึ้นฮกไวคัก กล้วยครับ บ่าวปัญญาอันนี้ ตัดหญ้าครับ มื้อละเล็กมื้อละน้อยครับ เพราะว่าโคตรสิบ่ไหว บ่มีเวลานะครับ มีเวลาช่วงนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ต้องอาบน้ำไปเฮ็ดงานแล้วครับ โอ้ คือคันคักแท้ครับ บ่ได้มาตัดโดนหลายปานนี้ คันวืบๆ เลย โอ้ บาดทีนี้ สู้เอาครับ ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สินี่แหละครับ โอ้ แต่ว่ากะไคแน่ครับ ลมเย็นอยู่ครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็ช่วงนั่งพักเซาเมื่อยครับ ก็มาคุยกันครับ คือบ่าวปัญญานี่ก็อยู่กรุงเทพฯ นี่แหละครับ แต่ว่ามาเฮ็ดสวนให้เพิ่นนะครับ หลายคนอาจจะฮู้แล้วที่ติดตามคลิปบ่าวปัญญานะครับ บ่าวปัญญาก็มาเฮ็ดสวนผักอยู่รามคำแหงเนี่ยครับ โอ้ ฮ้อนบ่เนาะพี่น้องบ้านเฮาไหมครับ เป็นจั่งใดครับ บ้านเฮาเป็นจั่งใด ฮ้อนคักคือจั่งบ่าวปัญญาบ่ครับ โอ้ อยู่ดีคือคันขึ้นมาครับพี่น้องเนี่ย วืดๆ เลย บ่ได้มาโดนไหมครับ ไปถืกอีหยังบ่ ช่วงนี้มันก็ฮ้อนอยู่ไหมครับ บ่าวปัญญาว่าสิลงผักกะ คิดบ่ออกเลยว่าสิลงผักอีหยังนะครับ อาจจะต้องเฮ็ดแปลงใหม่ เพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องหยังมันก็สะดวกอยู่ แต่ว่ามันแห้งเกินไหมครับ เป็นดินแบบดินเขาเพิ่งถมไหมครับ น้ำมันก็ยุบลงหมด เป็นดินบ่อุ้มน้ำไหมครับ ตอนนี้บ่าวปัญญากำลังคิดหาวิธีอยู่ แต่ก็เร็วๆ นี้แหละครับ สิจัดการมันนะครับ ฮ่มดีขนาดพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ หลังจากเฮาก็มาคุยกันนะครับ หลังจากที่บ่ได้คุยกันโดนครับ โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ชีวิตนะครับ <laughs> ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการทุกคนนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็บ่าวปัญญานะครับ คนเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละครับผม ผู้ใดพบพ้อบ่าวปัญญาอยู่แถวมีนบุรีก็ทักได้นะครับ บ่าวปัญญาทำงานอยู่ไทยวัสดุมีนบุรีนะครับ ไทยวัสดุสุขาภิบาล 3 นี่แหละครับ อันนี้ก็สวนผักครับ ก็มาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯนี่แหละครับ แต่ว่าก็บ่ลืมดอก ไอ้ชีวิตบ้านๆเฮาเป็นแบบใดครับ เหมือนว่าปัญญาก็ใช้ชีวิตคือเก่าล่ะครับนี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือเก่าครับ ปลูกผักปลูกหญ้านะครับ ไว้ถ้ากินไว้ถ้านี่นะครับ เพราะว่าบ่าวปัญญาก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ก็บ่ค่อยได้ จั่งใดล่ะครับ บ่ค่อยได้ใช้ชีวิตที่แบบว่าเป็นคนกรุงเทพฯปานใดแล้วครับ บัดนี้ ตัวก็ดำๆแหล่ๆนะครับ ตากแดดตัดหญ้านี่ครับ นี่ก็มาตัดหญ้าครับ ไปเทื่อละนิดเทื่อละน้อยครับ บ่ได้ฟ้าวครับ เพราะว่าอันนี้มันก็บ่ได้เป็นแบบว่าเพิ่นจ้างเฮาดอกครับ หมายว่าเฮาก็ดูแลให้เพิ่นนะครับ เฮาก็ใช้พื้นที่เพิ่นทำมาหากินนะครับ ใช้เป็นหม่องอยู่หม่องกินครับ เฮาก็ต้องดูแลให้เพิ่นนำ ก็บ่ได้รับจ้างเพิ่นดอกครับ ก็แล้วแต่น้ำใจเพิ่นสิให้ล่ะครับ บางทีเพิ่นก็ให้ บางทีเพิ่นก็ไอ้นี่ไปครับ แต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ที่เพิ่นน่ะไว้วางใจเฮานะครับ ให้มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับ ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้อยากได้กินนะครับ ป่ากล้วยป่าหยังมื้อนี้ก็ได้กินแล้วครับ เพิ่นก็บ่ได้มาสนใจเอาดอกครับ เฮาก็ดูแลเอาเองนะครับ มีหยังก็เก็บกินครับ อยู่ในนี้ครับ ปลูกผักปลูกหยังไว้กินนะครับ เฮาก็อยู่แบบบ้านๆนี่แหละครับ พอได้ลดภาระต้นทุนนะครับ ในการใช้ชีวิตในกรุงเทพฯไปนะครับ โอ้ย ก็คิดฮอดบ้านเฮาล่ะครับผม สมัยตะกี้บ่าวปัญญาอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ข้างน้ำซีก็ปลูกจั่งซี้แหล้วครับ ปลูกบักอึ ปลูกบักถั่วครับ ปลูกแบบขุดลงไปนำข้างตามฝั่งซีนะครับ ปลูกนะครับ เอาน้ำซีหดนะครับ สมัยตะกี้ พอได้ขาย พอได้กินครับ 5 บาท 10 บาทนะครับ เก็บบักอึไปขายนี่ก็กำละ 10 บาทนะครับ ดอกอึเนาะครับ เก็บมื้อหนึ่ง 5 กำ 10 กำนะครับ มื้อละ 10 กำ 12 กำจั่งซี้ ตกร้อยอยู่เด้ครับ กำละ 10 บาท บักถั่วอีกครับ พอได้กินได้ใช้ครับ หลังจากอาชีพ หลังจากว่างจากไอ้งานครับ เลิกงานไปจั่งซี้ครับ บ่าวปัญญาก็เฮ็ดงาน มีงานประจำอยู่ครับ แต่ว่าก็มาใช้ชีวิตแบบว่านี่แหละครับ คนสวนนะครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องใช้เวลาว่างนะครับ พี่น้อง นี่ ติดทางรถไฟครับ นี่อยู่ข้างศูนย์โตโยต้านี่ครับ บ่าวปัญญาอยู่ ผู้ใดแวะผ่านก็แวะทักกันได้นะครับ พ้อบ่าวปัญญานะครับ <laughs> นี่เฮาก็อยู่นำนี่แหละครับ โอ้ แต่ว่าหญ้าหลายคักพี่น้อง เพราะว่าบ่าวปัญญาไปเฮ็ดงานทางนอกนะครับ เลยบ่ได้ดูแลปานใดแหมครับ มื้อนี้ขึ้นหนาคักครับ คือว่าแล้วเฮาก็ต้องเอางานหลักก่อนนะครับ บัดนี้ไอ้นี่งานมันก็แบบ จั่งใดเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ หนาก็ต้องทนนะครับ แต่ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง ใช้เวลาว่างนะครับ เพราะว่าปกติบ่าวปัญญาเข้างานเที่ยงนะครับ เอาเวลาว่างมาลงจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อครับพี่น้อง ผมก็รออยู่ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปบ่าวปัญญานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวปัญญานะครับ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากให้เด้อครับ ฝากติดตามบ่าวปัญญานำแน่ครับ ช่องก็อาจจะบ่มีสัพเพเหระอิหยังดอกครับผม ก็พ้อคลิปจั่งใดอิหยังก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับ บางทีก็ถ่ายกินข้าว บางทีก็ถ่ายไอ้อรสาไปนู่นนี่นั่นไปนะครับ จริงๆ แล้วช่องนี้ครับ เป็นการเริ่มแรกเดิมทีก็บ่ได้ว่าสิแบบมาลงคลิปตลอดนะครับ เป็นการเอาคลิปวิดีโอลูกนะครับ มาลงไว้นะครับ เวลาถ่ายไว้ เวลาอยากเบิ่งก็มาเปิดเบิ่งนะครับ <laughs> เป็นคลิปลูกสาวไหมครับ บ่าวปัญญาก็มาเปิดเบิ่ง เพื่อความแบบว่าสมัยเก่าๆ นะครับ เอาวิดีโอเก่าๆ ของลูกสาวนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นจริงจังครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามบ่าวปัญญานะครับ เด้อ นี่บรรยากาศเฮา ฮ่มดีขนาดครับพี่น้องนี่ นั่งอยู่ฮ่ม ต้นกล้วยบังให้ <laughs> กล้วยเครือนี่ก็ออกมาแล้วสองเครือบักใหญ่หนึ่งครับ ว่างั้นก็เพิ่งตัดหัวปลีไปครับ เพิ่งตัดหัวปลีไปสามหัวครับ ตัดหัวปลีไปไว้อ่อม ไว้ถ้าแกงใส่ไก่ครับ แกงหัวปลีใส่ไก่ เอา ไป บัดทีนี้ครับ บ่าวปัญญาก็สิเริ่มแล้วเด้บัดทีนี้ ก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวปัญญานะครับ บ่าวปัญญาก็บ่มีหยังให้ดอกครับ นอกจากคำว่าขอบคุณ คำอวยพรนะครับ ให้โชคๆ หมานๆ นะครับ พี่น้องเด้อ พี่น้องโชคหมานนำกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นงวดนี้หรืองวดหน้านะครับ เดี๋ยวบ่าวปัญญาสิไปสุรินทร์อีกครับ วันจันทร์นะครับ ไปที่สุรินทร์นะครับผม พบพ้อกันได้นะครับ สำหรับผู้ใดอยู่ทางโซนสุรินทร์นะครับ หม่องเดิมแหละครับผม เดี๋ยวเฮาสิไปหาที่เด็ดกันนะครับ นี่แหละครับ บ่าวปัญญาบ่มีหยังแต่ละมื้อ <laughs> แล้วก็ต้องไปหาเลขหาอิหยังมาฝากพี่ฝากน้องแล้วครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆ ครับผมที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวปัญญา สวัสดีครับ